Audio Jungle.
แล้วก็ไปตรวจค้นได้ยาบ้า 460,000 กว่าเม็ดนะครับอย่างที่สื่อมวลชนได้เห็น นะครับ แล้ว ก็ได้ผู้ต้องหาพร้อมด้วยรถยนต์ของกลาง นะครับก็หลังจากนั้นก็จะมีการขยายผลนะครับในมาตรการต่างๆไม่ว่ามาตรการเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับในมาตรการของการขยายผลเครือข่ายเครือข่ายผู้บงการนะครับเดี๋ยวในรายละเอียด ในเรื่องของการสืบสวนนะครับในการ จับกลุ่มครั้งนี้ผมจะให้ทางน้องที่เป็นหัวหน้าชุดนะครับได้ ในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราบูรณาการกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนโยบายสำคัญของชาติ ของทุกหน่วยงานราชการจริงๆนะครับในเรื่องของการปราบปรามเนี่ยปีที่แล้วผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชน นะครับคือจังหวัดภาคใต้เราเนี่ยจะเป็นปลายทาง นะครับที่ ทั้งใช้ในพื้นที่และส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ส่งออกไปต่างประเทศปีที่แล้วปี667นะครับเราจับกุมแล้วก็ยึดยาบ้าได้21ล้านกว่าเม็ด นะครับไอซ์3ตัน นะครับมูลค่า ก็ถือว่าเยอะนะครับ และปีนี้ก็ผมตรวจสอบสถิติแล้วซึ่งดำเนินการมาก็จับกุมยึดมาแล้ว5ล้านกว่าเม็ด รวมทั้งยาไอและตอนนี้ก็มีเฮโรอีนด้วยมี2ส่วนส่วนที่1คือการใช้ในพื้นที่แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือ ก็ส่งออกไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นการสกัดกั้นนะครับในเรื่องของยาเสพติดการสืบสวนจับกุมเนี่ยเป็นนโยบายหลักนะครับรวมถึงมาตรการที่ทางปปส.ว่าก็คือการขยายผลยึดทรัพย์ต่างๆนะครับอันนี้ดำเนินการอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง นะที่อยากจะให้ชุมชนเข้ามาช่วย นะครับก็คือเรื่องของชุมชนต้องมาช่วยกันทั้งครอบครัวทั้งชุมชนนะครับวันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ นะครับทำยังไงจะให้ยาเสพติดหมดไปอย่างที่เราจับเนี่ยผมบอกปีที่แล้ว21ล้านเม็ดถือว่าเยอะมาก นะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะ2ปีมานี้ถือว่าเยอะแต่มันก็ไม่ได้หมดเพราะฉะนั้นครอบครัวชุมชนต้องมาช่วย นะครับรวมทั้งกระบวนการหน่วยงานต่างๆถึงของตำรวจเองก็มีโครงการลงชุมชนโครงการชุมชนเข้มแข็งที่ร่วมกับทางอำเภอทางทุกฝ่ายอยู่แล้วโครงการครูแด ที่ป้องกันเด็กนะครับ น้ำดีไม่อยากให้เข้าไปสู่กระบวนการเราทำในหลายๆเรื่องและที่สำคัญคือการสนับสนุนการบำบัดสำหรับคนที่ ติดแล้วนะครับอยากจะกลับคืนมาในสู่สังคม ท้ายที่สุดสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนนะครับต้องช่วยกันแจ้งเบาะแสช่วยกันตักเตือนลูกหลานพบการกระทำผิดแจ้งเบาะแสนะครับอันนี้เราไม่นิ่งดูดายแน่นอนนะครับตำรวจภูธรภาค 9ภายในองค์กรของเราในตำรวจที่เกี่ยวข้องนะฮะหลายคดีผมดำเนินการทั้งคดีอาญาคดีวินัยทุกอย่างนะผมทำไม่มีปล่อยปละละเลยผมขอยืนยันเลยเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันอย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดผมจะให้ทาง หัวหน้าชุดจับกุมนะครับได้บรรยายนะครับบอกสั้นๆนะครับ